สวัสดีค่ะ เข้าครัวทำกินง่ายๆกับยายไกลบ้านนะคะ เมนูกับข้าวของยายวันนี้นะคะ ผัดเปรี้ยวหวานค่ะ เปรี้ยวหวานหมูนะคะ เนื้อหมูค่ะ ยายใช้ส่วนสันคอนะคะ พริกหยวกค่ะ หั่นเรียบร้อยแล้ว แตงกวาค่ะ หั่นเรียบร้อยแล้ว มะเขือเทศค่ะ หอมใหญ่ค่ะ สับปะรดค่ะ ต้นหอมค่ะ กระเทียมสับค่ะ ยายเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ เปิดเตาตั้งกระทะพอร้อนนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ กระเทียมสับค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ผัดกระเทียมให้หอมก่อนนะคะ ให้เหลืองหอม เริ่มออกสีเหลืองๆหน่อยๆนะคะ เราใส่หมูลงไปค่ะ ผัดเนื้อหมูพอมันหายแดงนะคะ เหมือนว่ามันคล้ายๆจะเริ่มสุกแล้วค่ะ ประมาณนี้นะคะ พริกหยวก แตงกวา สับปะรด ปรุงรสนะคะ น้ำมันหอยค่ะ ผงชูรส น้ำตาลทราย ซอสพริก ผัดทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ เติมน้ำเปล่านิดหน่อยนะคะ ชิมรสชาติหน่อยนะคะ โอเคเลย รสชาติเราได้แล้วนะคะ โรยด้วยต้นหอมนะคะ ยายเพิ่มพริกนิดหน่อยนะคะ พริกแดงค่ะ ปิดเตาได้เลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ กับข้าวของยายวันนี้นะคะ ผัดเปรี้ยวหวานหมูค่ะ ทำกินง่ายๆกับยายนะคะ ใครๆก็ทำได้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ